สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในไลฟ์สดนี้ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาชมย้อนหลังวันนี้นะคะ เราเจอกันในหัวข้อว่า กินตรุษจีนยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวแชร์สักนิดนึงก่อนนะคะ แชร์สักนิดนึงก่อนนะจ๊ะ แชร์สักนิดนึงก่อน แชร์ไปเป็นสาธารณะสักนิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทักทายกันได้นะคะ ส่งคอมเมนต์ส่งหัวใจกันมาได้เลยนะคะเออแป๊บนึงนะคะอ่าเราเปิดวิวหน่อยนะคะ โอเคเราจะเปิดโอเคเปิดแล้วเรียบร้อยอ่ะสำหรับช่วงตรุษจีนที่จะมาถึงนะคะ ก็ประมาณวันที่หนึ่งกุมภาเนาะวันนี้เรามีเทคนิคการกินช่วงตรุษจีนยังไงนะคะ ไม่ให้อ้วนมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้ใส่ชุดแดงมาอาจจะแบบว่าไลฟ์เร็วไปสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะถึงตรุษจีนแต่ว่าเอาเป็นว่าความรู้ในวันนี้นะคะ แบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ติดตาม Happy Life by Weeranoot ทุกคน มาดูอาหารนะคะ เมนูแรกกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้สิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นของที่เราจะได้พบได้เจอกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ เมนูแรกอ่ะเมนูนี้เลยจ้า ทุกคนเห็นกันไหมเมนูนี้คืออะไรนะคะ เมนูนี้ก็คือเอ่อเนื้อสัตว์ที่ใช้ไหว้เนาะหมูเห็ดเป็ดไก่นะ ปีนี้นะคะ อาจจะใช้หมูไหว้น้อยหน่อยเนาะเพราะว่าราคามันก็ประมาณสักเท่าไหร่นะ หมูกิโลเท่าไหร่แม่สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่นะแม่ อันนี้ตอบได้
สองร้อย
สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยหกสิบหมูบดร้อยเก้าสิบอ่ะคือแพงมากนะคะ เนื่องจากว่ามันมีโรคระบาดเกิดขึ้นในในฟาร์มหมูเนาะมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะคะ มีหมูนะคะ มีเป็ดแล้วก็มีไก่ ถามว่าสามเมนูนี้นะคะ ถ้าเราจะรับประทานเนี่ยในช่วงในช่วงตรุษจีนเนี่ยเราทานได้ไหมเนาะบอกได้เลยนะคะ ว่าทานได้อาหารเหล่านี้เนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะ โปรตีนเนี่ยมันก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์ในไข่ในนมแล้วก็ในถั่วเนาะถ้าอาหารไหว้เหล่านี้นะคะ ถ้าส่วนที่เราจะเลือกกินนะ คนทุกคนที่ติดตาม Happy Life by Weeranoot อยู่นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันเนาะถ้าเรากินเนื้อไก่ก็เลือกช่วงที่เป็นอกนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงที่มีมันช่วงท้องช่วงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะได้ไขมันมามาเพิ่มเติมได้ แต่ถามว่าความคิดเห็นของพี่วีนะส่วนตัวนะ การกินเนื้อสัตว์อ้วน กว่าการกินแป้งไหมส่วนตัวเนี่ยคิดว่ากินเนื้อสัตว์เนี่ยมันกินได้ปริมาณหนึ่งแล้วมันก็จะอิ่มก่อนมันก็จะกินได้ไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดเรากินแป้งกินข้าวเนี่ยกินได้เยอะนะคะกินน้ำตาลกินน้ำหวานกินได้เยอะมันไม่ค่อยมี limit แต่ว่าถ้าเกิดเรากินเนื้อสัตว์ก็ให้กินโดยที่หลีกเลี่ยงไขมันเอาก็แล้วกันนะคะสามารถกินได้หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงตรงที่มันเป็นติดมันกินให้น้อยๆหน่อยแล้วกันแต่สิ่งที่ต้องระวังสิ่งหนึ่งนะคะเวลาที่เรากินพวกเนื้อสัตว์พวกเนี้ย ก็คือวิธีการปรุงวิธีการปรุงสำคัญมากถ้าเรานึ่งถ้าเรานึ่งนะถ้าเรานึ่ง โอกาสที่จะได้ไอ้ส่วนเติมเต็มมาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาไปต้มกับน้ำตาลเมื่อไหร่นะคะจะมีผลทันทีทำให้เรา มีโอกาสอ้วนขึ้นได้จากการได้น้ำตาลที่เขาปรุงทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเมนูไหนทำอะไรเงี้ยเอ่อที่จำได้นี่มีเมนูหนึ่งนะคะถ้าเป็นพะโล้ที่หวานมากๆที่ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะๆอันนั้นจะได้ของแถมเข้ามาซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะเมนูที่เอาเนื้อสัตว์ไปต้มกับน้ำตาลเช่นพะโล้ เช่นขาหมูพวกนี้นะคะถ้าลองชิมดูแล้วพบว่ามันค่อนข้างหวานเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเพราะว่า มันมันมีน้ำตาลปนเข้ามาสิ่งที่ต้องระวังคือน้ำตาลนี่แหละนะคะแป้งและน้ำตาลเนี่ยให้ระวังเพราะฉะนั้นเมนูแรกที่แบ่งปันวันนี้นะคะหมูเป็ดไก่กินได้โดยสรุปกินได้นะคะให้โปรตีนเยอะแต่ว่าหลีกเลี่ยง ส่วนที่เป็นไขมันแล้วก็หลีกเลี่ยงการปรุงที่มันต้องใช้น้ำตาลอ้าวเมนูที่สองจ้า เมนูที่สองที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะเห็นกันแล้วก็น่าจะแพงขึ้นด้วยนะคะในช่วงนี้ก็คือผลไม้ไหว้ อ้าวเรามาดูการผลไม้ไหว้นะคะผลไม้ไหว้ในเอ่อในรูปภาพนี้นะคะมีหลายอย่างเดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละอย่างเลยนะว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงซึ่งคนที่ติดตามเพจ Happy Life by Weeranoot นะคะถ้าเราอยากหาความรู้เพิ่มเติมเราก็ไปค้นหานะคะดูเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าดัชนีน้ำตาลในผลไม้นะคะใช้ภาษาไทยว่าดัชนีน้ำตาลในผลไม้หรือที่เรียกว่าไกล glycemic index ก็ได้นะคะดัชนีน้ำตาลในผลไม้เราสามารถ search ดูได้ทีนี้ในถาดนี้นะคะในของไหว้ในในถาดนี้นะคะ ในถาดนี้นะคะเราก็มาดูว่า สิ่งที่เราสามารถทานได้นะคะคืออะไรเอามาว่ากันด้วย ผลไม้ที่มีแป้งสูงนะคะในถาดนี้นะคะผลไม้ที่มีแป้งสูงก็คือกล้วยเวลาที่เรากินผลไม้ที่มีแป้งสูงวีแนะนำให้เราทานในมื้อแรกของวันกล้วยนะคะแบบเนี้ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยกินได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกต่อมื้อแนะนำให้กินมื้อแรกของวันไม่แนะนำให้กินมื้อเย็นเพราะว่าอาจจะใช้ไม่หมดแล้วก็เก็บไปเป็นพุงได้เนาะ ตัวที่สองสับปะรดนะคะสับปะรดก็เป็น ผลไม้ที่มีค่าน้ำตาลไม่สูงมากนะคะ เราก็สามารถแบ่งกินได้ประมาณสัก เอ่อ แปดถึงสิบ ชิ้นนะคะ พอคำนะคะ สามารถกิน อันนี้ช่วยช่วยย่อยได้ อันนี้ดีนะคะ น้ำตาลไม่สูงมาก สามารถที่จะกินได้ อันที่สามก็คือส้ม ส้มเนี่ยข้อดีของเขาก็คือมีทั้งกากใย มีทั้งไฟเบอร์ แล้วก็มีทั้งวิตามินซี แต่ว่าสิ่งที่จำกัดของมันคือส้ม ถ้าเกิดเด็ดออกมาจากต้นนานๆ วิตามินมันจะค่อยเสื่อมสลาย ถ้าเกิดเอาออกมาจากต้นนานๆ แล้วเราอาจจะเหลือเฉพาะไฟเบอร์กับวิตามินซีอีกเล็กน้อย แต่ว่าส้มเป็นผลไม้ที่ดีนะคะ ดัชนีน้ำตาลก็ไม่สูงมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะกินแต่พอประมาณนะคะ ในตัวของผลไม้ อันต่อไปค่ะ ก็คือองุ่น องุ่นนี่น่าจะบอกว่าเป็นอะไรที่ทดลองมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วแม่วีก็ทดลองด้วยตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ กินองุ่นประมาณ น่าจะเกือบเกือบครึ่งกิโลนะคะ กินเสร็จปุ๊บเนาะ ช่วงนั้นนะคะ ตรวจน้ำตาลในเลือดพุ่งกระฉูดเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเลยนะคะ คือตกใจกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นองุ่นเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีค่าน้ำตาลสูงมากนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยกินเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันจะพุ่งน้ำตาลในเลือดจะพุ่งกระฉูดเลย เพราะฉะนั้นองุ่นนะคะ กินแต่พอประมาณนะคะ สองถึงสาม เม็ดเนี่ยก็เพียงพอนะคะ กินได้แค่พออิ่ม ถ้าเรา ถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันมีน้ำตาลสูงนะคะ กินได้เล็กน้อย เพราะผลไม้ทุกชนิดอะกินได้หมดเลยนะคะ แต่เราต้องรู้ปริมาณที่พอเหมาะ ถ้าแป้งมันเยอะให้กินตอนเช้า ถ้าน้ำตาลเยอะให้กินน้อยๆ อันต่อไปแอปเปิล แอปเปิลผลไม้อย่างหนึ่งที่ดีนะคะ ที่ดัชนีน้ำตาลเนี่ยไม่สูง แต่ว่าก็แนะนำให้กินครั้งละประมาณครึ่งลูก ประมาณนี้นะคะ แอปเปิลเนี่ยดีนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ผลไม้ที่มีน้ำตาล หรือมีแป้งให้เลือกทานในมื้อแรกของวันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ใช้หมด ส่วนมื้อเย็นนะคะ แนะนำให้กินเป็นผักใบเขียว เพราะว่าน้ำตาลจะน้อย แล้วก็มีเส้นใย มีไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มนานนะคะ อะไรที่มีแป้งน้ำตาลย้ายมากินมื้อแรก อ่า เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ต่อไป เมนูถัดไปนะคะ เมนูถัดไป อันนี้ชอบมากเลยอะ่ะ คือเมนูนี้เป็น signature ของ ของอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าของเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ ของเทศกาลตรุษจีนเลยนะ เมนูที่ว่านี้ก็คือขนมเข่งจ้า ขนมเข่ง ขนมเข่งเนี่ย ถ้าเกิดใครทำขนมเข่งเป็นนะคะ จะรู้ว่าส่วนประกอบของเขาก็จะ เขาก็จะเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ มานวดนวดนวดเนาะ ให้เหนียวนะคะ กับกะทิ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ ถ้าบางคนเขาก็จะใส่เป็นมะพร้าว มะพร้าวขูดที่เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ หรือบางคนเขาก็จะใส่เป็นถั่วเหลืองกวนลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมาก แล้วก็เหนียวหนึบหนับมากนะคะ วีชอบมากในช่วงที่วีแบบว่าน้ำหนักขึ้นไปประมาณสักแปดสิบกว่ากิโลเนี่ย พอถึงตรุษจีนเนี่ยนะคะ น้องๆที่ฝากเขาก็จะเอามานะ วีไม่ได้เป็นคนจีนนะ แต่ว่าจะมีน้องๆที่ทำงานเนี่ย เขาก็จะเอามาฝากเนาะ เขาก็เป็นแบบตรุษจีนหรือข้างบ้านเนาะ เขาก็จะเอามาให้ ขนมเข่งเป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าน้ำตาลและแป้งคือสูงมาก ไฮมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครกิน เอ่อขนมเข่งในช่วงตรุษจีน แนะนำเช่นเดียวกัน กินมื้อเช้า กินมื้อแรกนะคะ แล้วก็กินพอประมาณนะคะ ชิ้นเดียวก็เกินพอ ถ้าเกิดกินขนมเข่งแล้วก็กินข้าวน้อยๆ หรือไม่ต้องกินข้าวเลยก็ได้ในมื้อแรกมื้อนั้นนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาสูงมาก แป้งเขาสูงมาก ถ้าเรากินขนมเข่ง กินข้าว นะคะ แล้วก็ไปกินผลไม้อีกนะคะ รับรองได้เลยว่าหลังจากตรุษจีนเนี่ย คุณจะมีไขมันสะสมที่พุงแน่นอน เพราะฉะนั้นเมนูเอ่อ ขนมเข่งนะคะ เป็นเมนูที่ต้องระวังในการกินให้มากๆ เพราะว่าแป้งและน้ำตาลสูงมากนะคะ ให้เราระมัดระวังในการกินขนมเข่งนะคะ ให้กินมื้อแรก ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแบบเอออร่อยมากเนาะ ก็ให้แช่ช่องฟรีซเอาไว้ แล้วค่อยๆแบ่งเอามากินมื้อแรกแล้วกัน อย่าไปกินทีเดียวนะคะ เวลาของเหลือก็ไม่ต้องไปเสียดายเนาะ เอาเมนูสุดท้ายวันนี้ที่จะมาแบ่งปันในไลฟ์นี้นะคะ ก็คือ แทมแทม ขนมปุยฝ้ายจ้านะคะ เพื่อให้ชีวิตเฟื่องฟูเนาะ เขาก็ใช้ปุยฝ้ายนะคะ ขนมปุยฝ้ายหรือขนมสาลี่เนาะในการไหว้ ขนมสาลี่มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ เวลาเขาทำเนาะ ก็จะมีไข่นะคะ ไข่ก็จะได้โปรตีน แต่ที่สำคัญเนาะ สูตรขนมสาลี่ที่อร่อยนะคะ เขาใช้ไข่ประมาณหนึ่งส่วนนี่ที่วีเคยทำนะ แล้วก็ใช้น้ำตาลเนี่ยน่าจะประมาณสองส่วน ใช้ไข่เท่าไรใช้น้ำตาลเบิ้ลเป็นสองเท่า แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยประมาณ ไม่แน่ใจว่าเท่าน้ำตาลหรือครึ่งหนึ่งของน้ำตาลนะคะ ก็สรุปก็คือแป้งและน้ำตาลก็คือเยอะมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลกับขนมเข่งเนี่ย วีคิดว่าสาลี่เนี่ยเยอะกว่าขนมเข่งนะ พอเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายจะย่อยได้น้ำตาลสูงปรี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเกิดกินเนาะไล่มาตั้งแต่กินข้าวใช่ไหมคะ ข้าวขาวเนาะ กินกับหมูเห็ดเป็ดไก่เมนูแรกนะคะ ตามด้วยผลไม้ล้างปากสักนิดนึง ต่อด้วยขนมเข่งอีกสักหน่อย แล้วก็ต่อด้วยสาลี่อีกนิดนึง รับรองวันนั้นนะคะ มื้อนั้นน้ำตาลในเลือดคุณกระฉูดขึ้นแน่นอน เพราะน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นปุ๊บนะคะ เกิดอะไรขึ้นใช้ไม่หมดนะคะ ก็ไปเก็บอยู่ใต้พุง ใต้แขน ใต้ขานะคะ วีก็เคยเป็นคนนั้น เพราะว่าเวลาที่เรากินหวานนะ มันอร่อยมาก ยิ่งกินยิ่งอร่อย แล้วมันแบบ มันหยุดไม่ได้นะคะ อยู่มาวันนึงเราก็รู้ตัวว่าตัวเราเนี่ยหนัก แปดสิบ กิโลนี่พุงนี่ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็แขนนี่ก็แบบคือแบบใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดลงมาแล้วนะคะ เหลือ เจ็ดสิบห้า กิโล แล้วเป้าหมายต่อไปก็จะลดลงให้เหลือ หกสิบ กิโลนะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสะสมความสำเร็จของเราไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ ซึ่งสำหรับเมนูนะคะ สี่ เมนูที่วีแบ่งปันในวันนี้นะคะ สำหรับเผื่อวีไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เนื่องจากวีไลฟ์ในแอปพลิเคชัน Prism เนาะ ถ้าใครมีคอมเมนต์เดี๋ยววีจะไปไล่อ่านดูแล้ววีจะตอบคำถามให้นะคะ ในการที่แบบถ้าเรารู้ว่าในอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราสามารถเลือกได้ว่าจะกินเท่าไหร่ เลือกได้ว่าจะกินมื้อไหน แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกสุขภาพของเราได้เนาะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยฝากเอาไว้นะคะว่าในตรุษจีนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในการเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจในการเลือกกินอาหารนะคะเพื่อที่จะให้มีสุขภาพดีเพื่อจะได้ไม่ต้อง
กินได้กินได้เออเนี่ยได้กินหมดเลยกินได้กินได้
ลดน้ำหนักแบบยากเย็นนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดสำหรับตัวเราเนาะ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกสนานนะคะ กับเทศกาลตรุษจีนวันนี้วีก็จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ
ทำแบบนี้ด้วย
บ๊ายบาย
เนี่ยทำแบบนี้เนี่ย
บ๊ายบายค่ะ
ต้องกินจะทำแบบนี้เอาสไตล์ Weeranoot ไลฟ์สดเรามากินของหวาน